ยังมันหลวดหูดังอยู่ของเอง
หน่อยยองขึ้นเด็คือทองขึ้น
เออ อย่าไปเบิ่งอย่าไปถ่วงมัน
คือเมียสิงออกอ่ะ
เพราะว่าผู้ใหญ่เขาไปแล้วก็พากลับเด็กเด้ งามบุญพระบาทเนี่ยมัน กิน เลิกเพชรเนี่ย
ให้กินซื้อ
อืม ให้มันเศร้าง่วง สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมุจกูทุกคนวันนี้มาพบมาพอกับสองวายองนายลายคือเก้าพี่น้องมามามากินข้าวแรกนำกันแสบๆวันนี้เท่าใด ส้มตำ และส้มตำปลาหมึกใส่ เมียวะตำปลาหมึกเนาะใส่กระถินแล้วก็มี ออมขี้เล็กบานบานบายองเอิญออมขี้เล็กแล้วก็มีหอยเนาะหอยนางเนี่ยแล้วแมงภูแล้วก็ผักแกะมาย่างเนาะหลายอย่างหลายลำเจียวญี่ปุ่นมามามาแสบๆนำกันวันนี้เข้ามาครับ
สบายดีมาเด้อมาเด้อมากินข้าวนำกันมื้อนี้แม่นได้ตำข้าวปุ้น
สแมม
ตำข้าวปุ้นใส่
สแมมตำ
หนวดปลาหมึกยากกับแม่มลงตลาดมานะ มาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อ มาเด้อทางเฮือนเด้อ
แซ่บ แซ่บน้ำกัน
ได้ข้าวเหนียว
บริทายทำตอนสแมมตำ
บ่บ่ได้ถ่ายบ่ยองการอยู่
มาเด้อพ่อใหญ่รักสิบเอ็ด
ซิมเด้
เป็นอย่างไรกลแล้วว่ามันนะ
อืม แซ่บ
อือหือคืออย่างนี้แม่
อืม
คืออย่างนี้
ซิมมึง
อืม
ใช่ปะ
อืม ครับ
อืมข้าวเหนียวติดมือ
อืม ขออนุญาตนำลายๆงัดก่อนจักบาท
อื ม มะกะถินอ่อน
อืม จอกเทปบ่
อืม ไปใส่ละมั้ง
เช้าจะเช็ดนะก่อน อืมขอลงจากหานี่โอน
อืม ขอบคุณครับ อืมอืม ไปละงานนะ คือซื้อนำทางออกเนี่ยบ่ได้ซื้อนำยายตายาย
มันบ่
ตายายนี่แซ่บอยู่เด้อล่ะ
<coughs> นายย่างกินข้าวกันแรกกันเนาะนายย่างกินข้าวกันเนาะทุกคนเหม็นมาหลายเด้อ
อืมกินก้อยกุ้งเด้
อืมแซ่บ
อืมคักเลย
อ่าแล้ว
อืมหอม
อืม ผักก็เก็บเองได้ได้เนี่ยฮะคอน้ำปลา
ภาษา
ปลาหลาน หลานลุงแกะ
อืม
หลานใครเครือ
บ่
เคยลายเนี่ยแบบโอ้
จังหวะแกงขี้เหล็กนี่มันได้ขึ้นน้อยแหละ
ใช่
แล้วก็เอาขึ้นหลายครับ อืม
กินสองคนคือเกา จะกินอาหารแซ่บๆกะ กินหอดคนทางบ้าน อืม เบิ่งคลิปเอ้านี่แหละคนทางบ้านก็ได้ อืม
ขั้นตาม
ยังบ่มีคลิปลง ก็เลยถ่าย
เจ้าของ
ถ่ายลงไว้
เลยยองซื้อใหม่
เนาะ อืมมันเหี่ยมันตามไป
อืม
แต่คลิปนี้ช่าแม่มาบ่อยากให้ถ่ายแล้วช่าแม่มาจะกินแบบที่อยู่แล้ว พยายามถ่ายคือเก่าเพื่อ ขนาดบ่มีของหน้ามัน โอ้ยงง
อืม ยืดเข้าตา
ยังหน้าแพงแสบ อืมสดเลยบ่เฮ้ย นะ ลองหอยก่อน อืมน้ำจิ้มกับน้ำจิ้มอ่ะนะ น้ำจิ้มหมูกระทะ จะ
ก็จะ
อืมอืมครับ ก็คือปลาร้าไหมปะ
บอก
ไม่ค่ะ
ห้าขวด ไปเบิ่ง
กระนุยบ่ไปอยู่กระนุยบ่
อืม
กระนุยได้ยัง
สิ้นตะโกลาม
บ่ชวนมากิน หยุดมื้อหน้าชวนเขามากิน
อืม
บ่มาวะ
อ่ะ เลิกแล้วเธอก็ขึ้นนอน จะไปนอนห้องกูอะ
หึ
ไปนอนเล่นห้องกูอะ
มื้อนี้นะ
อ่ะ
มาตัวเผ็ดเด้อบาดนี้ ทูมันทูดังจะฟองเอง ปวด มันดวดทูดังจะฟองเอง
น่ะหยองขึ้นเด็กคือทองขึ้น
เออ อย่าไปเบิ่งอย่าไปถ่วงมัน
คือเมียสิงออกอ่ะ
น้ำเหล่า
อืม อืมผักเลย โอ้ย ยังจะไปอินซื้อสองห้อง
ไม่ไปแกะหอยกันเลย มือจะแกกินแล้วมือบ่แกกินเน่าแล้วเข้าตู้เย็นกันเลย
อืม
จะได้ซื้อมาจะเถื่อ กินบ่ได้หมดจะเถื่อ หอยก็เป็นอะไรวะ
ตอนแรกว่าจะเอาโลเดียว
ก็คืออาหารได้
ห้านนั้นน่ะกล่องกุ้งคู่น่ะ
มีแต่กี่ดิน หอยยังมีแต่กี่ดิน
อืม บ่เผ็ดบ่แซ่บ
มันเพชรข่อยของหอนเมื่อไรกูดังตอนนี้ฮะ ชั่วโมงเลย เพชรปวดเลย อืม อืมมันใหญ่ปวดมันเข่าปากบ่ได้ มันก็หาบจมูกจะพ้องเอง
สั่วแท้
อืม
<laughs> งง อืม
ไปนั่งกินอยู่ตรงหน้าเด้ บรรยากาศ กินแบบเบาเท้ากิน คือคัก โอ้เหือ
เปิดเล็กยังยังมาใกล้ๆตี้ล่ะ
เดือดกราม
ยังมาไกลเจ้าน่ะ
ใช่แล้ว หอนแห้งไป ถ่ายในมุมเดียวนี่แหละทุกคนนะ ถ่ายไล่มุมกับโบราณไม่เห็นหุ่งเมิด เอามุมทั้งหนานี่แหละ ทั้งล่างกะ <laughs> ประมาณนี้
หอยก็บหวานเนาะ
อืม
ยืดจะเร็ว
หอยบ่แซ่บ เบิกเหลืองไปได้ฮะหน่วยหน่อยพร้อม
มันซื้อได้บักเลยล่ะ
มันเป็นยังวะ ฮะ ตะกี้ชื่อตะกี้นวดได้ ตะกี้ตะกี้มันเป็นฤดูกาลมันบ่
อืม มากิน
ลงมา ข้าวกับมุกจับ มีอันพัวไปอิ่ม ประมาณสองห่อสามห่อ ไง
เออ ข้าวกำ ยัง
อืม มันยำเวลายำมันไงกรุบกรุบกรุบบ่
อืม
คล้ายๆเขาไล่เนาะ
อืม
ยำมันแบบ
ทำไม
อืม
หอมปะ
อืม
ก็ยังขั้นตำแหน่ง
ลงหนังแน่นหนานะ
อืม บ้านใดเลี้ยงไก่
แค่นี้นะ อืมโยง
ก็
โยงตัวลงสวยนะ อืม
ขี้ คือกระมัง แซ่บเนาะ
อืม กินหมดแล้ว จะขายยัง ขายมะฮุง อืม โอ้ย
อ๋อ
ที่เหลือ เอามาครับ แซ่บปะ แซ่บสุดเลยเนาะ ไฟเพชร บ่ไหว อิ่มเลย แซ่บขนาดพี่น้อง ทั้งเพชรทั้งแซ่บ สุดยอดเลยว่ามื้อนี้สาวแหม่มเลี้ยงบ่ยองคือเก่ามื้อนี้ เจใหญ่ใจดีเพิ่น เจแหม่ม โอ้ย อืม
เผ็ด
อืม อ่ะ นั่งแน่นหนาอยู่มอนกัน ห้อยมันหน่อยหน่วยใหญ่อย่างน้อยเนาะ
อืม
เยอะ ไม่ได้จ้าแหม่ม
อิ่ม
อืม แต่ว่าตั้งไงตั้งเงื่องมันเนี่ย เมื่อกี้นั้นเมิด อืม จะได้ตอนมันเมิด อืม เผ็ดแห้งเลยเหรอ กินเห็นข้าวแต่ยังหน่อย ท่านไปงานบุญ หิวนอน อยู่บ้านหิวนอนแล้วหมูชื่อตำหุงมาจูกันกิน ลองเงินกัน ให้มันเศร้าง่วง เพราะว่าผู้ใหญ่เขาไปแล้วก็พากลับเด็กเด้ งานบุญพระบาทเนี่ยมัน กิน เลิกเพชรเนี่ย
ให้กินซื้อ
อืม ให้มันเศร้าง่วงไงวะ สั่งว่าเพชรเด้อมีแต่บักพริกมาขาเห็ดตอนมากุ้งหันสองสามตอนนะโก หาพันโคกหนึ่งในข้าวตะกี้
เออ เดี๋ยวสาพันเนาะ
โคกละหาพันกีบโคกละสามพันกีบจะข้าวตะกี้ สิบกว่าปีแล้วแหละ แต่ข้าวยองอายุประมาณ สิบเอ็ดสิบสองเนาะไปบุญพระบาท ขี่รถไทยไป กินโอ้เพชร ให้มันเช้าง่วงนอน แต่ข้าวยังหน่อยคิดเห็นข้าวยังหน่อยยังหน่อยแล้วบ่อยากใหญ่
บัดตอนยังน้อย
อยากเป็นเด็กหน่อยแต่ตอนยังหน่อยบ่อยากใหญ่
อ่ะ
จักเป็นจังได คนเฮา อืม อืม
ตอนยังน้อยคิดถึกแล้วอย่างไง
อืม
แต่ตอนใหญ่คิดผิดแล้วอย่างน้อย
อืม
พอคิดอะไรก็น้อยบ่ได้แล้วเพราะมันหวนกลับขึ้นบ่ได้มีแต่นับอืม
นอนเวลา เวลามันเดินหน้าอย่างเดียวเนาะ
แต่ตอนยังน้อยโอ้ยยังง่ายเนี่ยเออมีสิทธิ์
อ้าวอันนี้ก็ดีมาเก็บมาเป็นปึกเลยจะเก็บกันเนาะ
อืม
มากระทิน แล้วทุกคนนะสำหรับคลิปนี้ก็ ให้ทายบอกมาเลยแหละเพชรแห้งอะไรล้อแสบคักสุดยอดเลยว่ะมันนี่ สำหรับใครมาหักในคลิปห้าวก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบ่ยองมาให้หลายเด้อทุกคน เพื่อให้เฮามีกำลังใจคลิปต่อๆไปเราทุกคนเนาะ คนละไลค์คนละแชร์เนาะทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่ยองสาวแหม่มจะได้กล่าวคำว่า สบายดีสบายดีสวัสดีครับผม
สบายดี
บ๊ายบายครับ